โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกัน วันนี้มีมาแค่กล่องเดียวนะคะ เราก็จะแกะ เราอะตกลงกับคนในทวิตไว้นะว่าเราแกะได้ใคร สมมติเราได้คนที่ในทวิตอยากได้เราก็จะไปแลกอะไรเงี้ย เราพูดมาขนาดนี้แล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่ามันคืออะไร หน้าปกมันจะเป็นอัลบั้มค่ะ ก็คือช่วงนี้คือเราไม่รู้ว่าอัลบั้มเซตมันหายากขึ้นขนาดนี้เราก็เลยพยายามเก็บมาแล้วแบบมีคนในทวิตก็ยังเปิดขายอัลบั้มเก่าเสร็จอยู่นะเราก็เลยสั่งมาบ้างหนึ่งก่อนห้องมีตังค์แค่นี้ ถ้าสมมติว่าตอนเรามีตังค์แล้วแบบมันยังไม่หมดนะ เราก็จะซื้อมาแกะอีกนะคะ แต่ เราก็คิดว่าได้ลงแค่นี้แหละ กับ ที่จริงมีเมื่อวานมีพัสดุมานะ แต่ไม่ได้แกะให้ดู แต่ก็เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูแล้วกันว่าเราสั่งอะไรมาเมื่อวาน เพราะเราแกะไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะเพิ่มกัน คือเราเห็นคนในทวิตอะที่เขาสั่งกับร้านนี้นะ เขาแกะได้วอนอู เราก็เลยแบบ โอ้โห เมนรองเรา แต่คือที่สั่งมาคืออยากได้อูจี ไม่ใช่หรอก ก็นั่นแหละนะ ก็ขอให้ได้แล้วกันเนาะ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเรื่อง เมนเท่าไหร่ เดือนหน้านะคะ เซต comeback เราก็จะมีเงินเราก็จะต้องซื้ออัลบั้มนะ ไม่มีก็ต้องซื้อ ไม่มีก็ต้องหา เรา Death Note ไปก่อนนะ คือ Death Note อะเราเอาไว้จดสรุปวิชาฟิสิกส์ เพราะว่าเราไม่ชอบฟิสิกส์กับคณิตเลย เราก็เลยพยายามหาสมุดที่มันเข้ากับวิชาที่เราไม่ชอบ คือช่วงนี้นะคะ เราอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าโรงเรียนเราอะเริ่ม ระบบออนไลน์แล้วแบบทดลอง แล้วเราก็ต้องอ่านหนังสือแล้วเนาะ เพราะว่าปีหน้าก็มหาลัยแล้วอะ ได้แล้ว อันนี้เป็นบั้มของอัลบั้ม ตอนวันนาขายนะคะ อันนี้เป็น AL 1 นะ อู เมนจงมา เมนจงมา อูจีอ๋อก่อนจะเปิดอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูของที่เราสั่งมาก่อน ที่มาเมื่อวานแล้วเราไม่ได้แกะให้ดูนะ มันเป็นของเกี่ยวกับ โปสการ์ด เรียกโปสการ์ดได้ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราให้ดู โอเค มันคือของที่เราสั่งทำเองนะคะ ก็คือนี่ 3 ใบนี้ แต่เราไม่สั่งมาแค่3ใบนะ เราสั่งมาแบบนี้เลย เนี่ย เราเอามาแจกนะคะ เราเอามาแจกให้กับคนที่อาหารของที่เกี่ยวกับอนิเมะกับเรา คือในเรามีทวิตเตอร์ที่เอาไว้หารของอยู่นะ แต่ไม่ได้หารทุกครั้งอะ แบบสมมติคือล่าสุดที่เขาหารกันใช่ไหม หารโมจิอย่างเงี้ย มันมี9ตัวเราเอาตัวหนึ่งอีก8ตัวก็ให้กับคนที่หาร เราก็เลยสั่งเป็นของนี้มาให้นะคะ เป็นของแถม 2ใบนี้เราวาดเองนะ เราภูมิใจที่จะแจกมากๆเพราะเราวาดเอง ส่วนใบนี้นะคะ เราให้เพื่อนวาดนะคะ จ้างเพื่อนวาด แล้วก็ทำเพื่อนเราวาดให้อันนี้ อันนี้เราวาดเป็นยูจิ แล้วก็วาดเป็นอินุมากินะคะ ก็ยังมีแค่ด้อมเดียวนะคะ คือด้อมจูจูสึแล้วก็วาดเป็น อันนี้เพื่อนเราวาดนะคะ เราสั่งว่าขอพี่เมย์หล่อๆพี่เมย์ใส่ชุดแบบนี้หล่อๆเพื่อนเราก็วาดให้แล้วก็โอเคนะก็แล้วก็ที่เราสั่งมาอีกนะคะ อันนี้เราก็ edit เองนะคะ เราทำแบบ ตกแต่งเองก็คือ2ใบนี้ คือเราตั้งใจเราลองถามร้านดูว่าแบบเรามีอันนี้ใช่ไหมแล้วเราอยากมาปิดข้างหน้าไว้เราก็เลยถามร้านว่ารับทำไหมแล้วร้านรับทำนะคะแล้วก็เลย edit รูปอูจีเป็นหน้าปกอัลบั้มเก็บการ์ด ก็เราก็สั่งมา2ใบนะคะ แบบทดลองดูเพราะก็ไม่มั่นใจว่ามันจะอันนั้นเท่าไหร่ ก็เราก็เลยนั่นแหละนะ สรุปแล้วก็เอารูปนี้ขึ้นนะคือมันน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตการ์ดให้นะคะ แต่ยังไม่ใช่เดี๋ยวนี้เนาะ โอเค เราพูดมากมากตอนนี้ก็จะมาแกะกันแล้ว อูจีจงมา อูจีจงมา เราไม่มียันเรียกเมนอะแต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเมนมาแปลว่าเมนรักมาก เราก็รักเมนมาก แล้วเราก็จะถ้าเมนมานะ เราจะซื้ออัลบั้มเซฟ คำครั้งหน้ามากกว่า3บั้มมา ต้องมา เราแก้บนแล้วนะ เอ้ย เราบนแล้วนะ ถ้าเราบนนะคะ ถ้าเมนวอนอูหรืออูจีมา เราจะซื้อบั้มเซฟมากกว่า3บั้ม บอกเลย คำข้างหน้าปกติเราเป็นคนซื้ออยู่แค่บั้ม2บั้มเพราะไม่ค่อยมีเงินเนี่ย อันนี้ก็จะลองมากกว่า3บั้มอาจจะซื้อ5บั้มอีกได้นะสรุปก็คือมีแปะเบอร์ทำไงเรากินแล้วนะ อุ๊ยถ้ากลัวโดนนะบั้มอะไร อันนี้มีอะไรเก็บไหมมีสติ๊กเกอร์เหรอไม่มีอะไรเก็บเนาะเดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกัน แกะนี้มันก็แหละมันอยู่ในนี้ปะเฮ้ยมันมีให้ลุ้นแผ่นซีดีด้วยนะคะ มันอยู่ในไหนอะ เรากลัวเราเห็นอะ เราปิดตาอยู่แล้วตอนเนี้ยจริงด้วยมันอยู่ตรงนี้แล้วเราไงดีอะ เรา ตื่นเต้นนะคะนี่เราตื่นเต้นจริงๆ คือทุกคนจะเห็นว่าแบบไฟมันแปลกๆนะเหมือนตอนกลางคืนตลอดเวลาคือห้องเราไม่มีแสงเข้านะคะเราก็เลยต้องใช้โคมไฟ ไม่ว่าเราจะอัดตอนตีสองตีสามตีสี่หรือว่าอัดตอนเช้ามันก็จะประมาณนี้หมดนะ เราแบบเปิดให้ดู photobook คร่าวๆแล้วกันเนาะ คือเราชอบ Don't Wanna Cry มากเรารู้จักเซฟพอ Don't Wanna Cry เลยแบบเริ่มมาติดตามอะ ทุกคน คือมันสวยมากเลยนะเนี่ยมันสวยมากเลยอะ มันสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นแผ่นซีดีกันก่อนนะคะ แล้วเราเพิ่งตัดเล็บมา ก็คือคลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะเพราะว่าเราลีลา เราได้อูจีมานะคะโอ้โหทุกคนเราได้แก้บนแล้วเราต้องซื้ออัลบั้มเซฟอย่างน้อย3บั้มแต่เราอยากได้การ์ดอูจีมาเราขอการ์ดด้วยนะคะอูจีนะคือเราเห็นมีคนขายแผ่นซีดีอ่ะโดยตอนแรกเรากะจะซื้อมาแล้วโชคดีจริงๆที่เราไม่มีเงินช่วงนั้น ตอนแรกเราถามเขาไปแล้วว่าตอนนี้ยังเหลือไหมคะเขาก็บอกยังเหลือแต่เราก็แค่สอบถามเฉยๆอะ โอ้เห็นแล้วอะ ได้ Hip Hop Team ได้ฮิปฮอปเห็นแค่ Hip Hop Team นะแต่ยังไม่เห็นอันนั้น อันนี้เราไม่รู้ว่ามันได้กี่การนะในเนี้ยได้กี่ใบสิอ๋ออันนี้ก็ อ๋อไม่ใช่หรอโอ้ได้เราเริ่มจากการแล้วก็ได้เป็นนี่นะคะ ไม่ใช่หรอไม่มีอ่ะพวกนั้นเราลืมตอนนี้ Hip Hop Team อะไม่มีไหม ไม่มีการที่เราจำได้มีใบเดียวอะ ตอนนี้ Hip Hop Team แล้วก็แผ่นซีดีก็ตามนั้นนะ โอ้โหอย่างน้อยได้อูจีว่ะ โอเค ก็นี่นะคะได้ Hip Hop Team ก็จะเก็บไว้นะ เราจะเก็บของ Don't Wanna Cry พยายามเก็บให้ได้ทุกคนแล้วกันเนาะ ได้เป็นดิโน่ก็โอเค น้องชาน่ารัก โอเค หมดแล้วก็หมดแล้วนะ มีแค่นี้แหละ แต่เราได้แผ่นซีดีอูจีเราแบบจะบ้าตาย โอ้ยน่ารัก โอเคนะคะ เราไปแหละ มีแค่นี้แหละวันนี้ เพราะว่ามันนานแล้วนะ เก็บก่อน นี่นี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย